ก็สวัสดีนะวันนี้ผมช่อง BUDDYSTUDIO นะวันนี้ผมก็จะมาสอนลง shader นะครับผม Minecraft นะครับให้ทุกคนนะ กดลิงก์ตรงนี้นะผมจะลิงก์ไว้นะให้นะครับผม นะผมจะมาสอนลง shader นะผมมา ให้ทุกคนนะครับผมกดตรง นี่ครับนี่คือแต่ละระดับนะผมนี่คือระดับ High Medium High ไอ้กดระดับสูงนะอีก นี่คือระดับโคตรสูงเลยนะเนี่ย ก็ระดับง่ายๆไปก็ ระดับ High High อันนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเลือก โคตรสูงดูนะ ครับ โอเคไม่ได้ พอได้นะมันจะเด้งเข้ามั่วๆแบบนี้นะของสำหรับผมของคนอื่นนี่น่าจะได้เลย นะ มันของผมนี่มันชอบเด้งเข้า Lazada นะครับ โอ้ นี่ครับมันจะเด้งเข้ามาหน้านี้เลยนะ ของรอนะครับผม ให้มากดให้คนนะกดตรงนี้นะ สคริปต์กดไป พอเรากดสคริปต์แล้วมันก็จะมาหน้านี้ครับผม เจโด หน้าตาก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะ พอ กดดาวน์โหลดตรงนี้ เลย กดดาวน์โหลด ของพวกเราไม่เหมือนกันนะ ยังไง อีกตัว อ๋อ แบบละเอียดละเอียดแล้วนะให้เข้าใจง่ายๆนะ เราโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตรงที่โฟลเดอร์นะเพราะว่าของผมมันถ่ายโปรแกรมไม่ได้นะครับ ก็ ส่วนของการ ใส่ shader นะผม พวกที่แบบทำ shader อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะภาพเอานะ ภาพสอนนะเพราะมันไม่สามารถอัดโปรแกรมได้นะครับ ผมต้องอัดเฉพาะในเกมนะของผม จะต้องหาวิธีแก้เอา ครับ shader ก็ประมาณนี้ นี่คือ ระดับ high ร้อยอันนี้คือทุกคนโหลดมาเข้ามาแรกๆเป็นที่ไม่มีอันนี้ครับผม โอเค ให้ทุกคนนะครับกด N shader folder นะครับ shader folder มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะ คือแบบ ที่ใส่ก็เอา shader กับใส่ หน้าจอหลักนะดึงมาแบบนี้ ดี เราจะเข้าใจกันนะ ผมตั้ง high ก็แบบ medium อยู่ รีวิวระดับ medium ก่อนนะ ดูนะ กดเลย กดไปนะ กดไป มา เดี๋ยวมารีวิวระดับ medium ดูนะครับผมดู กับยิ่งกับฉากให้คุณดูนะครับ ต่ออย่างนี้ ก็ คืออย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะ จะได้มีคลิปสอนอะไรมากมายนะบอกไหมครับไม่ นี่คือคุณดู ผมสอนช่องผมนะนะครับแล้วผมสอนไม่ได้ผมลืม นะคนรู้สึกหานะสอนใน YouTube เอาเองนะ ผมก็จะสอนแค่ลง shader นะ กด loading นี่ครับผมขอเข้ามาในนี่ครับ นะ นี่ medium นะผม นี่เรา คนน่าจะลองเล่นได้นะ ระดับภาพในระดับนี้นะ คือต้องหาโน้ตบุ๊กระดับผมเนี่ยแหละเนี่ย สภาพ ผมควรแต่ ผมขอแม่มาเอามารีวิว บุ๊กผมไม่น่าไว้ อะไรนะ ก็ประมาณนี้ shader แบบ medium นะสมมุติว่าถ้าลงอะไรอย่างเงี้ย เอาวิธีสอนเอานะเดี๋ยว ตัวจบนะคลิปนี้ผม ประมาณนี้นะครับ shader ของระดับ medium ก็ ไม่มีอะไรมากนะก็ลาไปก่อนนะ โชคดีนะ บ๊ายบาย